มื้อนี้เฮาไปกินเครปในตำนานกัน ก็คือเครปป้าเฉื่อยนั่นเองจ้า ตอนนี้ร้านมาเปิดที่พลาซ่าลากูนวังหินลาดพร้าวนี่เองจ้า ขั้นตอนการสั่งก็คือ เขียนชื่อเฮาลงในสมุด แล้วก็หยิบแผ่นกระดาษน้อยๆ มาเขียนคิวที่เฮาลงชื่อไปนะจ๊ะ แล้วก็เขียนไส้ตามที่เฮาต้องการเลย จากนั้นเฮาก็นำกระดาษไปให้ป้าจ้า จ่ายเงินแล้วก็รอจ้า จะบอกว่าบางมื้อคิวก็หลาย บางมื้อคิวก็น้อยจ้ะ แล้วแต่จังหวะช่วงเวลาเนาะ สั่งไว้แล้วก็ไปย่างเลาะเล่นฆ่าเวลากันจ้า แล้วค่อยกลับมาเอาเนาะ อ๋อ แล้วก็ร้านเปิดเที่ยงวันฮอด 3 ทุ่มนะจ้า ในร้านก็มีเมนูแนะนำจ้า ถ้าคิดบ่ออกก็ตามที่เขาแนะนำเลย ที่หลายๆ คนเอิ้นกันว่าเครปในตำนาน หรือเครปชาติหน้า หรือคนที่ยังบ่ฮู้ก็คือ แต่กี้แต่ก่อนนะจ๊ะ ป้าก็อีเปิดให้เขียนใบจองตั้งแต่ 6 โมงเช้ายันฮอด 6 โมงแลงเนาะจ๊ะ แล้วก็สิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ 2 ทุ่มฮอดตี 2 หรือบ่ก็ยันมื้อเช้าไปเลยเนาะ แล้วก็ป้าก็อีค่อยๆ บรรจงเฮ็ดทีละแผ่นทีละแผ่นนะจ๊ะ เฮ็ดแบบช้าๆ มันก็เลยนานได้กินนะจ๊ะ นั่นก็คือเป็นหยังคือเอิ้นว่าป้าเฉื่อย ทั้งที่ป้าก็มีชื่อว่าป้าลีนะจ๊ะ ก็คือเป็นการเอิ้นเชิงประชดนั่นเองจ้า จุดเด่นของร้านป้าก็คือความกรอบของแป้งจ้า แล้วก็ไส้ก็ได้แบบหลายโพดโพอะ ไผไปกินมาแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังจ้า เอนจอยกับการกินจ้า บ๊ายบาย